สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MTC Squad
วันนี้อยู่กับหง
และแบงค์ครับ และแขกรับเชิญอีกสองท่าน
สวัสดีครับชมกีครับ
ดีมค่ะ
วันนี้เราอยู่ในเกมคำต้องห้าม
Okay.
เย้
กติกาของเรา
แต่ละคนจะได้รับคำแปะไว้บนหัวโดยที่ไม่รู้คำของตัวเอง ใครที่อยู่รอดจนหมดเวลาจะได้รับไปเลยหนึ่งคะแนน ใครที่หลอกล่อให้คนอื่นพูดคำบนหัวของเขาได้จะได้รับเพิ่มครั้งละหนึ่งคะแนน คนที่ทายคำบนหัวตัวเองได้จะได้รับอีกหนึ่งคะแนน
เริ่มกันเลย
Round one.
เรามาเริ่มกันเลย
โอเค
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรคะ
ที่เราจะพูดคุยกันก็คือ
เรื่องในพระคัมภีร์
อ่า
เกี่ยวกับความบาป
อ่า
อยู่ในปฐมกาล
ถูกพูดถึงครั้งแรกในปฐมกาลปฐมกาลคือพระคัมภีร์เล่มแรก
อ่ะเราอยากรู้ว่าความบาปคืออะไร
Okay.
ความบาปคืออะไร โอ๊ยไปอย่างไว
ข้ามข้าม ข้ามไปตอนอดัมอดัมอดัมบาเลย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงอดัมขอความบาปคืออะไรก่อน
ไหนอธิบายหน่อยครับ คนที่ตายแล้ว
ความบาปคือสิ่งที่เราทำผิดแล้วกัน
อ่าทำผิดพระเจ้า
ทำผิดต่อ
พระเจ้า
ความบาปคือการที่เราไม่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า
แบงค์คะความบาปคืออะไรคะ
มันคือสิ่งที่ผิดน้ำพระทัยของพระเจ้า
เออก็ความบาปก็คือ การที่เราไม่เชื่อฟัง
อืม
พระเจ้า
ถ้าเราทำผิดผลของมันคืออะไรครับ
เฮ้
เอาเฮโชกีก่อนแล้วกัน
ผลของมันคือความตาย
อ่า ผลของมันคืออะไรครับ
พระเจ้าเสียใจ
โอเค
ทำให้เราโดนตัดขาดจากพระเจ้า
พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกในปฐมกาลกันครับ พระเจ้าสร้างอาดัมกับเอวานะครับ
เจ้าสั่งอาดัมเอวาให้ดูแลสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง
แต่
พระเจ้าสั่งว่าห้าม เอ่อนำผลนำผลนึกว่าเขาว่าแบบเอวาหรือกินอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือพระเจ้าสั่งห้ามห้ามเอดัมและเอวาห้ามกินผลไม้แห่งชีวิต
หลังจากนั้นเอวาโดนซาตานในคราบงูมาล่อลวงให้กินผลไม้
แห่งรู้ดีรู้ชั่วป่ะ ใช่ครับ
ว่ากินแล้วจะเหมือนพระเจ้า เขาก็เลยตัดสินใจกินเข้าไป แล้วเขาก็ชวนอดัมกินด้วย
ซึ่งการที่เอวาตัดสินใจทานผลไม้นั้นน่ะเป็นการไม่เชื่อฟังพระเจ้า
ทำให้เขาล้มลง
ทำผิดต่อพระเจ้าอ่ะต่อครับ
แบงค์รู้แล้วแน่เลยว่า
หลังจากนั้นมันก็ส่งต่อมาในสายเลือดเรา เราเกิดมาก็
เป็นคน
บาปเลย
อ่าใช่ใช่หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแบงค์รู้อ่ะ
บาป
โอเค
Round two. Fight!
เราต่อจากเมื่อกี้ทำไมเราเกิดมาแล้วเป็นคนบาปเลยทำไมเราถึงสรุปได้อย่างนี้
Okay.
เพราะว่าเราเป็นเชื้อสายของอา ดัมและเอวา
อืม
เราดูจากการกระทำเราเนาะแบบบางทีเราโกหกมีใครสอนเราไหมไม่มี
ไม่มี
เราขโมยของเราทำผิดต่างๆ ไม่มีใครมาสอนให้เราทำผิดแต่เราก็ทำมันเองถือว่าเป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากอาดัมเอวา
ทำเองโดยธรรมชาติ
ตายแล้ว ใช่ อยากรู้ว่ามีมนุษย์คนไหน ไม่มีบาปเลยไหม
ไม่มีค่ะ เราทุกคนเป็นคนบาป
เด็กที่เกิดขึ้นมาแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
ถือว่าเป็นคนบาปไหม
ใช่ครับ บาป อย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปเนาะว่าเกิดมาก็บาปเลย ไม่ต้องมีใครสอนว่าต้องหัดโกหกหัดขโมยของเขาทำเองได้เองได้เองได้โดยธรรมชาตินี่
ทำเองได้
เออ โยโยไป เออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
เอาพูดได้จบพูดได้จบ
นั่นแหละ ไม่ต้องมีใครสอนให้ทำบาปเขาก็ทำได้เองแล้วก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเรามีบาปตั้งแต่เกิด
ในพระธรรมยากอบก็มีพูดถึงการทำบาปไม่ใช่แค่เราทำสิ่งที่ผิด การที่เรารู้ว่าอะไรดีแต่เราไม่ทำก็เป็นในพระธรรมมัทธิวที่พระเยซูบอกว่าแค่คิดก็บาปแล้ว
นั่นก็บาปแล้ว
อย่างเช่นการฆ่าคนเราไม่ต้องลงมือฆ่า เราแค่เกลียดชังพี่น้องก็บาปเหมือนกัน
แค่จินตนาการว่าเราอยากจะฆ่าเขาใจจะขาด
ก็เป็นความบาปแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะไม่บาป
การฆ่าตัวตายบาปไหมครับ
บาปค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ บางครั้งมันก็ล่อลวงให้เราทำบาปมีครั้งไหนบ้างที่มารล่อลวงในชมพีนะครับ
อย่างอย่างอย่างตอนนี้
อืมยังไงครับตอนนี้
ดูเกรงๆ
อย่างอย่างตอนนี้ที่ต้องโกหกก็รู้สึกว่าจะทำให้บาป
โอ้ยไม่เป็นไรมันเป็นการแสดงนะคะ
อ่า
อ๋ออยากจะย้อนกลับไปตอนอาดัมเอวาเมื่อ
ตอนพระเจ้าสร้างโลกใช่ไหม
お前はもう死んでいる。
ตอนพระเจ้าสร้างโลก
何？
I got you
โอเคขอพูดต่อ
โอเค
ที่ห้ามพระเจ้าบอกว่าถ้ากินผลจากต้นรู้ดีรู้ชั่วเนี้ยเราจะต้องตาย แต่เขากินแล้วเขาไม่ตาย หมายความว่ายังไงคะพระเจ้าโกหกอาดัมเอวาหรือเปล่า
เอ่อเป็นการยุติความสัมพันธ์ระหว่างอดัมและเอวากับพระเจ้าลง ซึ่งมันไม่ใช่แบบเป็นการยุติทางร่างกาย แต่ว่าเป็นการยุติทางด้านความสัมพันธ์ค่ะ
I am inevitable.
ตายฝ่ายวิญญาณก็คือโดนตัดขาดจากพระเจ้าก็ลา
เดาคำบนหัวครับ
ว่าไม่อะ
อ่าไม่ใช่
ขอเดียวคำว่าตาย
โอ้
เฮ้ย
Round three. Fight!
อาถามว่าเราทำความดีทดแทนความบาปได้ไหม
เราทำดีได้เออแต่ว่ามันไม่เพียงพอ สมมติเราฆ่าคนตายหนึ่งคน
ยัง
สมมติเราฆ่าคนตายหนึ่งคนเราจะต้องทำดีขนาดไหนเพื่อชดใช้ความบาปตัวนั้นที่เราทำไป มันทดแทนกันไม่ได้ครับทำดีทดแทนความบาปได้ไหม
Okay.
อืมอืม
ชอบอ่ะ
อ่ะเจ๊ดีเจ๊ดีมีอะไรอยากเสริมไหม
อ่ะถ้าเราทำความดีทดแทนไม่ได้ แล้วทำยังไงเราถึงจะรอดจากความบาปได้
อ่าทำยังไงครับ
เราต้องเชื่อและวางใจในพระเจ้า
อ่าแล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็
พาสไปก่อน
อ่าแบ่งปัน
เราเราพูดเกี่ยวเรื่องความบาปใช่ไหมมีอันไหนที่เราเคยเจอเหตุการณ์เนี้ยเรารู้ว่าอันเนี้ยเป็นความบาปแล้วเราก็เลยแบบอยากที่จะ
อ่ายกตัวอย่าง
อ่ะให้ยกตัวอย่างให้แบงค์ยกตัวอย่างก่อน
โกหกเคยไหมครับ
อ่ะ เคยครับ
เคยไหมครับ เคยโกหกไหมครับ
Okay.
คนนั้นหรือเปล่า
โกหกเหรอ
รู้แล้ว
โกหกไม่เคยโกหกเหรอ
ไม่ใช่คำว่าโกหก
แล้วแล้วเคยโกหกไหม
อ่าส่งต่อเลยดีกว่า
เคยครับเคยโกหก
อดีมมีอะไรเสริมไหมอ่ะผ่านผ่านผ่านอดีมมีอะไรเสริมไหม
แล้วไม่มีใครตอบคำถามฉันตอนแรกเลย
ถ้าเราทำความดีทดแทนไม่ได้ แล้วทำยังไงเราถึงจะรอดจากความบาปได้ค่ะ
แล้วทุกคนก็หลีกหนีจากคำถามของฉันไป
อ๋อ
อาจินตอบว่าพระเยซูช่วยให้เรารอดได้จากความบาปช่วยได้ยังไง
เรารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจะพูดยาวๆนะตายก็ช่างมันขอให้ได้แบ่งปัน พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูไม่เคยทำบาปเนาะ การที่พระเยซูลงมาตายไถ่บาป คือพระเยซูรับบาปของพวกเราทุกคนไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยที่เชื่อในพระเยซูก็จะรอดไม่ว่าตัวเองจะเคยทำบาปมาแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าการที่เราเชื่อและไว้วางใจเนี่ยมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา
Okay.
แต่ไม่ใช่ว่ากลับใจแล้วตั้งใจจะไปทำบาปอีก
อืม แล้วก็อะไรคะ
แล้วก็อะไรครับ
ขอส่งต่อ
ด้วยด้วยมนุษย์เราเองอะเราไม่สามารถที่จะรอดจากความบาปได้อืม
อืม
Okay.
มีทางพระเยซูทางเดียวเท่านั้น
เราเป็นทางนั้น
เรามาลองยกตัวอย่างสิ่งที่พระคัมภีร์ห้ามอย่างชัดเจนดีกว่าครับเนาะ
พระคัมภีร์ห้ามอะไรบ้างคะ
โกหก
พระคัมภีร์ห้ามไหม โอเคพอรอบนี้ ฉันรู้ขอก่อนเลย
แล้ว
อ่ะ
เคย
โอเค
ดีม
อ๋อดีคำว่าไม่
ของยี่ของยี่เขามาห้าม
โอ้ย
ควรค่ะบ่อย
ไม่
ไม่ใช่
Round four.
พระเยซูเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้เรารอดจากความบาปได้
Fight!
ทีนี้พระเจ้ารู้ว่าความบาปจะเกิดขึ้นบนโลกแล้วพระเจ้ายอมให้เกิดขึ้นได้ยังไงทำไมพระเจ้าถึงยอมให้เกิดขึ้นแบงค์อะ
อิสรภาพว่า free will ที่พระเจ้าให้กับเรา เราต่างจากหุ่นยนต์เนาะเราสามารถคิดเองเออเอง เรามีอิสระในการจะทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนที่อาดัมกับเอวาตัดสินใจที่จะทำบาปเนี่ยเขาก็เลือกเองพระเจ้าไม่ได้บอกให้เขาไปทำบาป
Okay.
ถึงแม้จะให้ฟรีวิวแต่พระเจ้าหวังว่าเราจะทำไม
อ๋อเราจะเป็นลูกที่ดี
เชื่อฟังใช่ไหมครับ เชื่อฟัง
อืม
อ่ะเอาเอาเอาดีบ้างดีมคิดว่าไง
คิดว่าไง
คิดว่า คิดว่า
อ่าพูดต่อ
พระเจ้ารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะทำบาปแต่ว่าพระเจ้าก็แบบเหมือนทดสอบความเชื่อฟังของเราด้วยลูกของพระเจ้าเชื่อฟังเราไหม
ก็เหมือนเราเป็นลูกของพ่อแม่เนาะพ่อแม่ให้อิสรภาพเรา แต่เราก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ในสิ่งที่พ่อแม่สั่งสอนเรา
แต่เพราะว่าอดัมกับเอวาเลือกที่จะ
ไม่
อดัมกับเอวา
เออ
ไม่เชื่อฟัง ไม่เชื่อฟัง ไม่เชื่อฟัง
อะเรามายกตัวอย่างความบาปในปัจจุบันที่คนหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป แต่ว่าคริสเตียนเรายังยึดมั่นในความเชื่อเราก็จะไม่ทำ
เป็นความบาปที่คนทั่วไปมองว่าปกติ แต่ว่าในสายพระเนตรพระเจ้าเป็นความบาป
เริ่มเริ่มที่แบงก์ก่อนก็ได้
อยู่ก่อนแต่งใช้คำว่าอะไรอย่าชิงสุกก่อนหามก็ได้เนาะไม่งั้นการแต่งงานจะพิเศษอะไร ถ้าเกิดว่าเราอยู่กันก่อนแต่งไปแล้วมีอะไรบ้างยกตัวอย่างหน่อยครับ
Okay.
ยัดเงินตำรวจสินบนทำการดูแบบนิดหน่อยไม่ได้
การพูดไม่ครบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการสื่อถึงการโกหกได้
อ๋อ
การคิดร้าย
อ่าเช่นเช่นเช่น
พูดจาใส่ร้ายให้คนทะเลาะกัน
อยากรู้ว่าแบบเวลาเขานินทาอย่างเงี้ยเราไปฟังเขานินทาด้วยกันไหมแบบเข้าไปอยู่ในวงแล้วก็ฟัง
ถ้าเราเข้าไปฟังอะ
ก็ถ้าเป็นเราก็จะไม่ร่วมวง
อะถ้าถ้าเอางี้ถ้าผมอยู่ในวงนั้นทำยังไง สมมติจำลองสถานการณ์
เออแสดงความเป็นคริสเตียนเชื่อฟังพระเจ้า
ก็อาจจะเบรกคนเหล่านั้นอาจจะใช้ถ้อยคำของพระเจ้าจากในคัมภีร์ในการหนุนใจทุกคนในวงนั้นให้เขาหยุดทำ
โอเค
เอาแล้วถ้าเขาไม่ฟังผมอะเขาก็จะพูดพูดไปเรื่อย
อ่าแล้วทำยังไง
ขอพระเจ้านำ
ข้ามไปงั้นดีกว่า
เวลาแล้วครับ เดาครับบนหัวครับ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้เลย ใช่เหรออ๋อ
เจาะนินทามากเลย มันไม่อยู่ในธีมนะ
เมา
เมา
หลุดเกิน
Round five.
เราเราทำบาปไปแล้วเราต้องทำยังไง
ๆกลับใจใหม่ค่ะ
กลับใจใหม่ด้วยกัน
อธิษฐานสารภาพบาป
การสารภาพบาปคืออะไร
การขอโทษในสิ่งที่เราทำผิด
มีความตั้งใจไม่ทำบาปซ้ำเหมือนเดิมอีก
อืมเป็นการยอมรับก่อนว่าเราทำผิด เราก็ยินดีเต็มใจที่เราจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า แล้วก็เราทำผิดเราก็ขอโทษ เหมือนลูกขอโทษพ่อ
แต่พระเจ้าก็ให้แนวทางเรามาเนาะที่เราจะทำตามเจ้าให้ธรรมบัญญัติเรามาเนาะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราทำตามธรรมบัญญัติแล้วเราจะรอด
แล้วเราจะรอด
เฮ้ย
ไม่น่าพูดเลยอะรอดเหรอ แต่เรารอดด้วยพระคุณของพระเยซูที่มาตายไถ่บาปให้เรา
เรารอดแล้วเราถึงมีความซาบซึ้ง เราเลยอยากจะทำดี มันก็อยู่ใน
มันจะมีบทบัญญัติอยู่สองข้อ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง จงรัก
พระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจของท่าน
เราไม่สามารถที่จะทำความดีได้ด้วยตัวเอง แต่เนื่องด้วยว่าเหมือนเราได้รับความรักจากพระเจ้ามาก่อน เราก็เลยส่งออกไปได้ แต่ว่าถ้าสมมติเราทำด้วยตัวเราเองเราอาจจะเหนื่อย
อืมเราเป็นแค่มนุษย์เนาะเราอาจจะหมดแรงแล้วก็เลิกทำแต่เรามีอะไรอยู่ในตัวคะ
เพราะวิญญาณบริสุทธิ์
พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยสอนช่วยเสริมกำลัง
เตือนเรา
ให้ทำตามบัญญัติของพระเจ้าได้
การที่เรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราเป็นคนที่บริสุทธิ์แล้วทำไม่ทำผิดอีกเลยหรือเปล่าอะ
โอเค
ไม่ค่ะ คือเราก็ยังทำความผิดบาปได้อยู่ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ค่ะ
ด้วยด้วยที่เรายังเป็นมนุษย์เนาะเราก็มีความอ่อนแอ เราอาจจะถูกมารล่อลวงได้
แต่สิ่งที่แตกต่างถึงแม้เราจะยังทำบาปอยู่ เราพร้อมกลับใจใหม่ เราสารภาพบาปครับ แล้วเราก็รับการชำระจากพระเจ้า แล้วก็ดำเนินชีวิตใหม่ในทางของพระเจ้า ถึงแม้เราจะล้มเราก็กลับใจใหม่
แต่ว่าทำยังไงเราถึงจะรู้เรื่องเหล่านี้ได้อะอย่างที่ยกตัวอย่างเราก็เริ่มจากการที่เราอธิษฐานเฝ้าเดี่ยว
อืม
พระคัมภีร์
เราติดสนิทกับพระเจ้าค่ะ
เข้ากลุ่มเซลล์
อืม
ก็คือกลุ่มสามัคคีธรรมเล็กๆเนาะเรามาแบ่งปันขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน
แล้วเราเอาข้อคิดจากสิ่งที่เราได้ หรือว่าการได้รับการหนุนใจจากในกลุ่มเซลล์ ไปทำอะไรต่อคะ
ใช้ชีวิต
I am inevitable.
ใช่คำบน
นะครับ
คำว่าใช่
เฮ้ย
โอ้ย
ชงกีก็น่าจะรู้
ไม่จริงว่าไม่รู้
เฮ้ยแต่มันเรียกมากเลยนะแบงค์ก่อนก็ได้
โอเค
คำว่าปรับ
เป็นสองพยางค์
ปรับตัว
แก
ไปจบกันไปแล้วกับเกมในวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความบาป
อ่า
คือได้ทบทวนว่าเรื่องของความบาปเป็นยังไงการสารภาพการติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตเราก็คือเหมือนเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีช่วงเวลาที่เฟดออกจากพระเจ้าแล้วเราก็ต้องมาแบบทบทวนอยู่เรื่อยๆว่าชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
สรุปเกมในวันนี้ผู้ที่ชนะก็คือแบงค์
อืม ก็
สำหรับวันนี้ที่รายการสนุกอย่างนี้ ถ้าใครอยากจะมาร่วมสนุกกับเราครับ
สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ
เย่
สำหรับวันนี้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
บายสวัสดีครับ